ทุกคนตั้งกายให้ตรง การนั่งตัวตรงไม่ใช่เกร็งตัว แต่เป็นการขยับโยกหาจังหวะการนั่งที่พอดี การนั่งที่พอดีก็คือกระดูกสันหลังของเราจะเรียงเป็นเส้นตรง แปลว่าน้ำหนักทั้งหมดในร่างกายของเราจะกดลงไปอยู่จุดเดียว ซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วการนั่งตัวตรงนั้น ตัวเองจะรู้สึกเหมือนจะหงายหลัง แต่ความจริงเป็นจุดที่พอดีที่สุด ทำให้เรานั่งได้ทนนั่งได้นาน เมื่อขยับนั่งตัวตรงได้แล้วก็เอาความรู้สึกของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัดมาแต่เดิม การปฏิบัติธรรมทุกกอง จะทิ้งลมหายใจเข้าออกไม่ได้ ลมหายใจเข้าออกเป็นพื้นฐานของกรรมฐานทั้งหมด เมื่อความรู้สึกของเราอยู่กับลมหายใจ ก็อย่าเผลอไปบังคับลมหายใจตัวเอง ร่างกายของเราต้องการลมหายใจแรงหรือเบายาวหรือสั้น ให้ปล่อยไปตามปกติธรรมชาติ เรามีหน้าที่ตามดูตามรู้เท่านั้น เมื่อรู้สึกว่าลมหายใจเริ่มทรงตัวแล้ว ก็ให้นึกถึงภาพพระพุทธรูปที่เรารักเราชอบมากที่สุด กำหนดภาพพระไว้เหนือศีรษะของเรา หายใจเข้าให้ภาพพระเลื่อนลงมาในอกเลื่อนลงไปในท้อง หายใจออกให้ภาพพระเลื่อนจากท้องขึ้นมาบนอกขึ้นไปบนศีรษะ อย่าใช้สายตาเพ่งภาพพระ และอย่าไปเอาความชัดเจน ให้แค่รู้สึกว่ามีภาพพระอยู่ก็ใช้ได้แล้ว หายใจเข้าภาพพระเลื่อนลงไปในอกเลื่อนลงไปในท้อง หายใจออกภาพพระเลื่อนจากท้องขึ้นมาที่อกขึ้นไปบนศีรษะ หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้น หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้น อย่าไปกำหนดว่าต้องสว่างเท่าไหร่ ให้รู้สึกว่าความสว่างจากองค์พระเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็ให้ความสว่างนั้น กลบกลืนตัวเราลงไปด้วย หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้นตัวเราสว่างขึ้น เมื่อรู้สึกว่าตัวเราและองค์พระสว่างไสวกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็ให้ตั้งใจแผ่เมตตาไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ตั้งใจนึกถึงรัศมีสีขาวสว่างไสวเยือกเย็นแผ่จากองค์พระและตัวเราออกไปรอบข้าง ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิทุกหมู่ทุกเหล่า เบื้องบนถึงพรหมชั้นที่16เบื้องล่างถึงอเวจีมหานรก เบื้องขวางคือโลกธาตุหรือดวงดาวต่างๆที่มีคนและสัตว์มากมายนับไม่ถ้วน ให้ตั้งใจกำหนดใจว่ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้ตกล่วงไปแล้วในวันหนึ่งคืนหนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงไปเสวยสุขในสุคติภพโดยทั่วหน้ากันเถิด มนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้น ตกอยู่ในความทุกข์ยากเศร้าหมองเดือดร้อนลำเค็ญ ทุกข์กายทุกข์ใจเจ็บไข้ได้ป่วยพิกลพิการใดๆก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้ล่วงพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนั้นเถิด มนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขความเจริญดีอยู่แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด มนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พึงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันและกัน เสียสละให้ปัน ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ยากยิ่งกว่าตนให้พ้นทุกข์ เพื่อยังโลกนี้ไปสู่สันติสุขอันสมบูรณ์ด้วยเถิด หายใจเข้าให้รัศมีสีขาวขององค์พระสว่างไสวแผ่กว้างออกไปกว้างออกไป หายใจออกให้กลับมาสว่างไสวที่องค์พระบนศีรษะของเรา หายใจเข้าให้รัศมีสว่างกว้างไกลออกไปออกไปไม่มีประมาณ หายใจออกให้กลับมาสว่างไสวอยู่เหนือศีรษะของเรา เมื่อสามารถกระทำจนรู้สึกถึงภาพพระที่สว่างไสวชัดเจนดีแล้ว ก็เลื่อนเอาภาพพระนั้นเข้ามาอยู่ในศีรษะของเรา รู้สึกเหมือนกับว่าศีรษะของเราเป็นห้องกว้างๆมีองค์พระตั้งอยู่ข้างใน ไม่ว่าสิ่งหนึ่งประการใดที่เข้ามาข้างในเราจะรู้จะเห็นเท่าทันทั้งหมด น้อมจิตน้อมใจกราบลงตรงหน้าพระนั้น ว่านั่นคือพระพุทธนิมิตแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ท่านเสด็จมาโปรดเราเป็นการสงเคราะห์ เพื่อให้การปฏิบัติของเรามีความก้าวหน้า ให้ตั้งใจว่า เราอยู่ใกล้กับพระองค์ท่านก็คือเราอยู่บนพระนิพพาน วางกำลังใจไว้เหมือนอย่างกับว่าขณะนี้เรานั่งอยู่เฉพาะเบื้องพระพักตร์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพาน แล้วหลังจากนั้นก็ยกเอาข้อธรรมคำสอนของพระองค์ท่านขึ้นมาพินิจพิจารณา ให้ดูตามลักษณะของไตรลักษณ์ ก็คือลักษณะที่เหมือนกันของมนุษย์และสัตว์ทุกตัวตน ก็คือมีความไม่เที่ยงเป็นปกติ เกิดขึ้นในเบื้องต้นเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางสลายไปในที่สุด จากเด็กเล็กๆเป็นเด็กโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยกลางคนเป็นคนแก่แล้วก็ตาย จากต้นไม้ใบหญ้างอกขึ้นมาจากเมล็ด เป็นต้นเล็กๆกลายเป็นต้นค่อยๆโตขึ้น ผลิดอกออกผล ในที่สุดก็แก่ชราไปตามวัย ตายหักโค่นลงไป สัตว์ทั้งหลายก็เป็นลูกสัตว์เล็กๆค่อยๆโตขึ้นมาโตขึ้นมา จากตัวเล็กก็เป็นตัวโต เป็นหนุ่มเป็นสาว แก่ชราไปตามวัย ตายลงไปในที่สุด จะเป็นบ้านเดินลงภูเขาแม่น้ำอะไรก็ตาม เมื่อแรกสร้างเสริมขึ้นมาหรือตั้งอยู่อย่างนั้นก็ดูใหม่ หลังจากนั้นเขาค่อยๆเก่าลงเก่าลง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเสื่อมสลายไปเรื่อย ตัวเราเป็นเช่นนี้คนอื่นเป็นเช่นนี้สัตว์อื่นเป็นเช่นนี้วัตถุธาตุทั้งหลายเป็นเช่นนี้ เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางสลายไปในที่สุด ขึ้นชื่อว่าการเกิดมามีร่างกายที่หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้เช่นนี้ เราไม่มีความปรารถนาอีก สิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน เมื่อพิจารณาไปถ้ารู้สึกว่ามัว ไม่สามารถกำหนดให้ชัดเจนได้ ก็กลับมาหาภาพพระและลมหายใจเข้าออกเสียใหม่ หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้น หายใจเข้าภาพพระสว่างขึ้น หายใจออกภาพพระสว่างขึ้น จนกระทั่งรู้สึกว่าภาพพระสว่างไสวชัดเจนอยู่ในห้วงนึกของเรา ก็ยกเอาข้อธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพิจารณาต่อ พระองค์สอนว่าการเกิดมามีแต่ความทุกข์ คือทุกข์ของการเกิดทุกข์ของการแก่ทุกข์ของการเจ็บทุกข์ของการตาย ทุกข์ของการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทุกข์ของการปรารถนาไม่สมหวัง ทุกข์ของการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเป็นต้น ตัวเราก็เป็นเช่นนี้คนอื่นก็เป็นเช่นนี้สัตว์อื่นก็เป็นเช่นนี้ วัตถุธาตุทั้งหลายก็เป็นเช่นนี้ ขึ้นชื่อว่าการเกิดมามีแต่ความทุกข์เช่นนี้เราไม่ต้องการอีก สิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน ถ้ารู้สึกว่าพิจารณาแล้วไม่ชัดเจนเริ่มมัวลงเข้ามาหาภาพพระและลมหายใจเข้าออกใหม่ หายใจเข้าให้ภาพพระสว่างขึ้น หายใจออกให้ภาพพระสว่างขึ้น หายใจเข้าให้ภาพพระสว่างขึ้น หายใจออกให้ภาพพระสว่างขึ้น จนรู้สึกว่าหนักแน่นมั่นคงแล้ว ก็ยกเอาไตรลักษณ์ตัวสุดท้ายคือไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรามาพิจารณาดู ก็จะเห็นว่าร่างกายนี้แท้จริงแล้วไม่ใช่แท่งทึบ มันเป็นส่วนประกอบขึ้นมาจากธาตุต่างๆคือดินน้ำไฟลม ส่วนที่แข็งเป็นแท่งเป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นอันคือธาตุดินสามารถจับได้ต้องได้ มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกเยื่อในกระดูกเส้นเอ็น ตลอดจนอวัยวะภายในคือตับไตไส้ปอดม้ามหัวใจกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่เป็นต้น แยกเอาไว้ส่วนหนึ่งว่านี่คือธาตุดิน ส่วนที่สองคือส่วนที่ไหลไปไหลมาเอิบอาบซึมซาบเคร่งตึงอยู่ในร่างกายของเราคือธาตุน้ำได้แก่เลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำตาน้ำลายน้ำดีเหงื่อไขมันเหลวปัสสาวะ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธาตุน้ำแยกเอาไว้อีกกองหนึ่ง ลำดับต่อไปได้แก่ธาตุลม คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ลมที่ค้างในท้องในไส้ที่เรียกว่าแก๊ส ลมที่อยู่ในช่องว่างร่างกายเช่นช่องหูช่องจมูก ลมที่พัดขึ้นเบื้องสูงพัดลงเบื้องต่ำพัดไปทั่วร่างกายที่เรียกว่าความดันโลหิต ส่วนนี้เป็นธาตุลมแยกเอาไว้อีกกองหนึ่ง ส่วนที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเราคือธาตุไฟ มีไฟธาตุที่กระตุ้นร่างกายให้เจริญเติบโตขึ้น ไฟธาตุที่เผาผลาญร่างกายให้ทรุดโทรมลง ไฟธาตุที่ทำให้เรากระวนกระวายยามป่วยไข้ ไฟธาตุที่ช่วยในการเผาผลาญย่อยอาหาร เหล่านี้เป็นธาตุไฟแยกเอาไว้อีกส่วนหนึ่ง กองที่หนึ่งคือดินกองที่สองคือน้ำกองที่สามคือลมกองที่สี่คือไฟ เมื่อแยกออกมาก็สลายตัวหมดไม่มีอะไรเหลือเป็นเราเป็นของเรา พอเอาประกอบกลับเข้าไป มีหัวมีหูมีหน้ามีตา เรามาอาศัยอยู่ตามบุญตามกรรมเราก็ไปยึดว่าเป็นตัวกูของกู พยายามแยกออกให้ละเอียดที่สุด จนกระทั่งสภาพจิตเห็นชัดเจน เมื่อบอกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราสภาพจิตจะยอมรับโดยไม่ถกเถียงอีก ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่หวงในร่างกายนี้อีก เมื่อทำถึงตรงนี้ได้ก็ให้ตั้งกำลังใจเอาไว้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าการเกิดมามีร่างกายที่ไม่เที่ยงมีแต่ความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรานั้น เราไม่มีความปรารถนาเช่นนั้นอีก ถ้าหากว่าหมดอายุขัยตายลงไปก็ดี หรือว่าเกิดอุบัติเหตุอันตรายถึงแก่ชีวิตก็ตาม เราขอมาอยู่ที่พระนิพพานกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น หลังจากนั้นก็กำหนดดูลมหายใจเข้าออกตลอดจนคำภาวนาของเรา ถ้ายังมีลมหายใจอยู่กำหนดดูกำหนดรู้ลมหายใจไป ถ้ายังมีคำภาวนาอยู่กำหนดคำภาวนาไปด้วย ถ้าลมหายใจเบาลงหรือว่าหายไปคำภาวนาหายไป ก็ให้กำหนดรู้ว่าลมหายใจเบาลงหรือหายไปคำภาวนาหายไป อย่าพยายามทำให้เป็นอย่างนั้น และอย่าดิ้นรนให้พ้นจากสภาพนั้น ให้เอาจิตจดจ่ออยู่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าถ้าเราตายลงไปตอนนี้เราขออยู่บนพระนิพพาน ลำดับต่อไปให้ทุกท่านภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา พุทโธ พุทโธได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ตั้งสติให้มั่นคงกำหนดใจที่พระของเรา เพื่อแบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งออกมาใช้ในการทำวัดกันต่อไป